ในตอนนี้ครับอาหารสมองกับ The BookTeller ได้นำบทความดีๆที่จะมาบอกเราว่าไม่ว่าเราจะลงมือลงแรงทำอะไรอยู่ก็ตามทำไมเราถึงไม่ควรยอมแพ้อะไรง่ายๆเวลาที่เราได้พยายามทำในบางสิ่งบางอย่างแล้วแต่มันก็ไม่ได้เป็นผลสำเร็จตามที่เราหวังเอาไว้ เราอาจจะสอบแข่งขันในหลายสนามแต่ก็ไม่เคยทำได้สำเร็จเราอาจจะลงมือลงแรงเปิดร้านค้าแต่วันแล้ววันเล่าความสำเร็จเหล่านั้นก็ยังมาไม่ถึงสักที เราอาจจะตั้งใจทำงานหนักแต่งานมันก็รุมเร้าความสำเร็จก็ช่างลิบหลี่เหลือเกิน ด้วยความที่เราพยายามแล้วแต่มันกลับไม่เป็นผล คนเราจึงตัดสินใจเลือกทางที่ง่ายดายกว่านั้นนั่นก็คือการยอมแพ้การถอดใจไม่สู้ต่อแล้วนะ จริงอยู่ครับสำหรับในบางเรื่องที่เราพยายามอย่างเต็มที่แล้วทำอย่างหนักแล้วลงมือลงแรงสุดกำลังแล้วแต่มันก็ไม่เป็นผล มันก็เป็นสิ่งที่เราต้องมาคิดเนี่ยนะครับว่าเราควรจะละเลิกมันไปแล้วหาทางใหม่หาสิ่งใหม่มาทำจะดีกว่าหรือไม่แต่สำหรับบางครั้งนะครับที่คนเราไม่ทันไรได้ล้มนิดล้มหน่อยพลาดบางครั้งคราวไม่ทันได้เรียนรู้อะไรเลยเรากลับบอกให้ตัวเองนั้นถอดใจยอมแพ้อย่างง่ายดายซะงั้นทั้งที่เราไม่ได้ลองพยายามมันอย่างเต็มที่เลยเรายังไม่ทันได้เค้นเอาศักยภาพของเรานั้นออกมาใช้จริงๆเลย หากเรายอมแพ้แบบง่ายดายเกินไปแบบนั้นหรือยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้ลองสู้เราอาจจะพลาดที่จะเห็นผลลัพธ์ของความสำเร็จที่มันอาจจะเกิดขึ้นภายหลังได้ หากเรายอมแพ้เร็วเกินไปเราคงไม่มีทางได้เห็นว่าเราจะทำได้ดีที่สุดประมาณไหนมันจะออกมายังไงและที่สำคัญครับเราก็คงไม่ได้ประสบการณ์อะไรมากนัก ในตอนนี้ครับเราจะได้มาฟัง 5 เหตุผลดีๆที่จะปลุกใจให้เรานั้นเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ให้กับอะไรง่ายๆ หากคุณฟังกำลังเป็นคนที่สู้ชีวิตอยู่ลองติดตามฟังกันนะครับ 5 เหตุผลครับที่เราไม่ควรเป็นคนที่ยอมแพ้อะไรง่ายๆเหตุผลในข้อแรกก็คือเพราะความสำเร็จไม่ได้เกิดจากการลงมือทำแค่ครั้งสองครั้ง ผู้เขียนบทความนี้ได้ยกคำกล่าวหนึ่งของพี่น้องตระกูลไรท์ครับผู้ประดิษฐ์เครื่องบินลำแรกของโลกที่เคยกล่าวออกมาได้ประมาณว่า ท่านนกยังสามารถเหินบินได้เป็นเวลานาน แล้วทำไมฉันจะทำแบบนั้นบ้างไม่ได้ หากคุณฟังพอจะได้ยินเรื่องราวของพี่น้องตระกูลไรท์ที่ได้แก่เออร์วิลไรท์และวิลเบอร์ไรท์นะครับว่ากว่าที่พวกเขาจะประดิษฐ์เครื่องบินให้ได้ใช้งานได้จริงๆกว่าที่พวกเขาจะทำได้สำเร็จนั้นมันไม่ได้ใช้เวลาแค่ 3-4 เดือนหรือ 3-4 ปี แต่พวกเขาใช้เวลานานหลายปีมากๆครับกว่าจะสำเร็จได้ พวกเขาทำผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า พวกเขาเกิดความท้อแท้ใจในบางครั้ง พวกเขาเกิดความสงสัยว่าตัวเองจะทำได้หรือไม่ แต่ท้ายที่สุดแล้วครับ พวกเขาก็ตัดสินใจลงมือทำใหม่ ลงมือทำไปเรื่อยๆ ซึ่ง mindset หรือความคิดของพี่น้องคู่นี้นะครับ ที่มีต่อความล้มเหลวก็คือ พวกเขาไม่ได้เรียกการทำซ้ำจากความผิดพลาดแต่ละครั้งว่าล้มเหลว แต่พวกเขาบอกว่าความล้มเหลวเหล่านั้น เป็นแนวทางในการปรับปรุงและพัฒนาสิ่งประดิษฐ์ของพวกเขาให้ดีขึ้นกว่าเดิมเสมอ เพราะการทดสอบแต่ละครั้งครับคุณฟังครับ การทดลองแต่ละครั้งจะให้ข้อมูลใหม่ๆ ความรู้ใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ๆ แก่พวกเขาเสมอ ซึ่งความรู้ที่พวกเขาได้จากความล้มเหลวครับ คือสิ่งสำคัญที่มีอิทธิพลต่อการประดิษฐ์หรือสร้างเครื่องบินได้สำเร็จ ผู้เขียนบอกว่าความผิดพลาดความล้มเหลวความผิดหวังที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่เราทำมันไม่ได้เป็นสัญญาณที่บอกกับเราว่าเราต้องยอมแพ้นะ อย่างเช่นหากเราสอบสนามนี้ไม่ได้ มันไม่ได้หมายความว่าสนามต่อไปเราจะสอบไม่ได้ หากเราทำงานนี้ไม่สำเร็จ ไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นคนล้มเหลวไปทั้งหมด หากวันนี้เราขายของไม่ดี ไม่ได้หมายความว่าเราจะลงมือหาลู่ทาง ปรับปรุงพัฒนาหาช่องทางการขายให้ดีขึ้นไม่ได้ ลองคิดว่าความล้มเหลว ความผิดพลาด ความผิดหวังครับ มันคือสิ่งที่บอกกับเราว่า เราควรจะต้องพยายามให้มากขึ้นอีกนิดหนึ่ง เราควรต้องปรับปรุงแก้ไขอะไรบางอย่าง เราควรต้องลงมือทำตั้งใจให้มากขึ้น เพราะความล้มเหลวครับ คือโอกาสที่ทำให้เราได้เรียนรู้ และทำสิ่งต่างๆ ให้ดีขึ้นกว่าเดิมในครั้งต่อๆไป ต่อมาเหตุผลข้อที่2ครับ ที่เราไม่ควรยอมแพ้อะไรง่ายๆ เหตุผลข้อนี้ก็คือ มันไม่มีคำว่าง่ายสำหรับความสำเร็จ ไมเคิลจอร์แดนนักบาสเกตบอลผู้โด่งดังได้เคยกล่าวไว้ว่า ในชีวิตนี้ผมล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนนับครั้งไม่ถ้วน แต่ความล้มเหลวนี่แหละทำให้ผมประสบความสำเร็จได้ คุณฟังมักจะเคยเห็นตามสื่อต่างๆ ตามคอนเทนต์ต่างๆ ที่พวกเขาประสบความสำเร็จกันใช่ไหมครับ เรามักจะคิดว่าทำไมมันช่างง่ายดายจัง ทำไมแป๊บเดียวก็ดังได้ ทำไมรวยง่ายจัง แล้วเราก็จะมักเห็นคำโปรยต่างๆ และการโปรโมทสูตรสำเร็จนั่นนี่ใช่ไหมครับ ในแบบที่รวยง่ายรวยเร็วสำเร็จไวมีเยอะแยะมากๆ แต่ในความเป็นจริงครับ ความสำเร็จที่แท้จริงนั้น มันไม่ได้มาง่ายๆ มันมีคนที่เขาประสบความสำเร็จแบบจริงๆ คนไหนที่บอกว่าเขาสำเร็จโดยฟลุกนะ เขาสำเร็จโดยโชคช่วยอย่างเดียวเลยนะ เขาสำเร็จโดยไม่ต้องลงมือทำงานหนักเลย หรือพวกเขาสำเร็จได้โดยไม่ล้มเหลวสักครั้งเลย หากเราอยากได้ความสำเร็จครับไม่ว่ากับเรื่องอะไรก็ตามในชีวิตของเรา เราต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งที่ว่าเราจะต้องเจอกับความล้มเหลวต้องเจอกับอุปสรรคที่ยากลำบากเสมอเราอาจจะต้องลงมือลงแรงอยู่นานหลายปีกว่าจะเป็นผลเราอาจจะต้องเหนื่อยกายเหนื่อยใจมานานมากๆกว่าจะได้บางสิ่งบางอย่างมาเราอาจจะท้อแท้รู้สึกสิ้นหวังได้เสมอ แต่อย่าลืมครับคุณฟังครับว่าอุปสรรคที่เกิดขึ้นนั้นมันไม่ได้มาเพื่อขวางทางเรากับสิ่งที่เราต้องการแต่มันเกิดขึ้นเพื่อจะทดสอบเราว่าเราจริงจังในแบบนั้นกับความสำเร็จนี้มากแค่ไหน ส่วนตัวผมเชื่อนะครับในเรื่องของกฎการกระทำเราทำในสิ่งใดสักวันมันก็จะตอบแทนเรา เราหว่านสิ่งใดออกไปเราก็จะได้รับสิ่งนั้น ผู้เขียนเขาบอกว่าขอแค่เรานั้นต้องมีความพยายามอดทนให้เหมือนกับเรานั้นวิ่งในสนามแข่งมาราธอนครับให้เราเรียนรู้จากความล้มเหลวไม่ใช่ว่าเกิดความล้มเหลวอะไรแต่เราก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยแบบนี้ก็สำเร็จได้ยากครับและการวิ่งในสนามมาราธอนนั้นมันไม่ได้สำเร็จในระยะสั้นๆแต่มันวัดผลกันในระยะยาว ความยากความลำบากความล้มเหลวจะมาก่อนความสำเร็จเสมอ ความสำเร็จครับไม่ได้มากันง่ายๆและความสำเร็จนั้นก็มักจะเลือกอยู่กับคนที่มีความเหมาะสม ต่อมาเหตุผลข้อที่3ที่เราอย่าพึ่งยอมแพ้อะไรง่ายๆเพราะว่าเรานั้นอาจจะยังไม่ได้ลองทำในสิ่งที่เหมาะกับเราคุณฟังคงเคยรู้จักเรื่องราวของเซอร์ไอแซคนิวตันนักฟิสิกส์ที่มีแนวคิดเรื่องแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับเรารู้หรือไม่ครับว่าตอนเขายังหนุ่มแม่ของเขาให้ออกจากโรงเรียนแล้วมาเป็นชาวนาครับเพราะเขาเป็นคนเรียนไม่เก่งแถมยังโดนบูลลี่จากเพื่อนๆอีกแต่การที่เขาได้ออกมาเป็นชาวนาเขาก็จมอยู่กับการเป็นชาวนาที่ล้มเหลวเหมือนกันทำอะไรก็ไม่ได้เรื่องเหมือนเดิมแต่ความล้มเหลวที่เกิดขึ้นกับเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้เขาได้รู้ว่าแท้จริงแล้วอะไรคือสิ่งที่ไม่เหมาะสำหรับเขาอะไรคือสิ่งที่เขาไม่ชอบอะไรคือสิ่งที่เขาไม่ต้องการ และเขาก็ตัดสินใจตัดสิ่งเหล่านั้นออกไปจากชีวิตครับและจนได้มาเจอกับสายทางที่เขาถนัดที่เขาชอบที่เขารักและประสบความสำเร็จจากมันได้ ผู้เขียนบอกว่าหากเราได้พยายามทำอะไรบางอย่างแต่มันก็ล้มไม่เป็นท่าบางทีครับเราอาจจะยังไม่ได้ลองทำสิ่งที่เหมาะสมกับเราอย่าเพิ่งด่วนตัดสินว่าตัวเองนั้นคือไอ้คนล้มเหลวไม่เอาไหนแต่มันอาจจะเป็นเพราะว่าเรากำลังเอาตัวเองไปจมอยู่กับสิ่งที่เราไม่ได้มีความถนัดหรือมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับจังหวะชีวิตของเราอย่าเพิ่งยอมแพ้กับชีวิตของเราครับผมเคยฟังคำกล่าวของใครคนหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่า งานที่ดีที่สุดคืองานที่เข้ากับจังหวะชีวิตของเรา ชีวิตของเราไม่ได้มีทางเลือกเดียวครับสิ่งที่ไม่ใช่ในตอนนี้มันอาจจะเป็นบันไดพาเราไปเจอสิ่งที่ใช่สำหรับเราก็ได้ขอเพียงเราอย่าเพิ่งยอมแพ้ที่จะค้นหาอย่าเพิ่งยอมแพ้ที่จะพยายามลองทำในสิ่งที่แตกต่างจากที่เคยลองกล้าที่จะฟังเสียงหัวใจของตัวเราเองนะครับ ต่อมาเหตุผลข้อที่ 4 กับการที่เราอย่าเพิ่งยอมแพ้อะไรง่ายๆเหตุผลข้อนี้ก็คือพลังใจสำคัญกว่าความสามารถผู้เขียนบอกว่าหากเรารู้สึกว่าตัวเรานั้นมันไม่ดีพอเลยหรือไม่มีความสามารถที่เก่งกาจเพียงพอเลยให้เราเตือนตัวเองครับว่ามีผู้คนมากมายที่เขาประสบความสำเร็จที่เริ่มแรกเดิมทีพวกเขานั้นไม่ได้เป็นคนที่มีความสามารถเก่งกาจอะไรเลยพวกเขาดูเหมือนเป็นคนธรรมดาธรรมดาด้วยซ้ำความสามารถของพวกเขาไม่ได้ว้าวเลยถ้าเทียบกับคนในวงการเดียวกันแต่สิ่งที่พวกเขามีก็คือพลังใจ พลังใจที่ต้องการประสบความสำเร็จ ความสามารถของคนเรานั้นพัฒนากันได้ครับแต่ในเรื่องของพลังใจที่มาจากภายในไม่มีใครสอนเราได้เราต้องเป็นคนปลุกมันขึ้นมาเองการมีพรสวรรค์นั้นยอดเยี่ยมแต่ถ้าปราศจากพลังใจพรสวรรค์นั้นก็จะพาเราไปได้ไม่ไกล เพราะความสำเร็จไม่ได้เกิดจากพรสวรรค์แค่อย่างเดียวครับมันมีปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้มันเกิดขึ้นได้เราต้องเจอบททดสอบมากมายและต้องเจอเรื่องที่หนักหนาเราต้องเจอความยากลำบากเสมอพลังใจของเราจึงเป็นเรื่องสำคัญมากๆในทุกๆวันครับเสริมพลังใจให้กับตัวเองอยู่ในที่ที่เขาส่งเสริมคุณค่าในสิ่งที่เราทำอดทนที่จะสู้ต่อหากสิ่งนั้นคือสิ่งที่เราต้องการมันจริงๆท้อแท้ได้ครับแต่อย่าหมดพลังใจและท้อถอยเราทำได้หากเราตั้งใจว่าเราจะต้องทำได้ ความล้มเหลวจะไม่มีวันเอาชนะเราได้หากความมุ่งมั่นที่จะสำเร็จของเราหนักแน่นมากพอ ให้กำลังใจตัวเองอย่าด้อยค่าตัวเองครับเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองอดทนและเพียรพยายามเข้าไว้ครับ และถัดมาเหตุผลที่เราไม่ควรเป็นคนที่ยอมแพ้อะไรง่ายๆเหตุผลข้อที่ 5 ก็คือ อดีตไม่ได้กำหนดอนาคตของเราเชื่อว่าคุณฟังคงอาจจะเคยเป็นเหมือนกันกับผมนะครับว่าเรามักจะเอาอดีตที่ผิดพลาดเอาอดีตที่ล้มเหลวผิดหวังมากำหนดตัวเราว่าเราคงทำมันไม่ได้หรอกเราคงเป็นแบบนั้นแบบนี้ไม่ได้หรอกเราคงไปได้ไม่ไกลหรอกเพราะเมื่อก่อนไงฉันเคยเป็นแบบนั้นเมื่อก่อนฉันเคยเป็นแบบนี้ฉันเคยผ่านเรื่องนี้มาฉันรู้ดีจริงอยู่ครับที่อดีตคือส่วนหนึ่งของชีวิตเราแต่อดีตไม่ได้มากำหนดว่าอนาคตหรือปัจจุบันของเราจะเป็นแบบไหน เราสามารถเป็นในแบบที่ดีขึ้นได้จากอดีตเมื่อวันก่อนได้เสมอครับ สำหรับอดีตนั้นหากเราหมกมุ่นกับมันมากเกินไปก็อันตรายใช่ไหมครับ จงใช้อดีตเป็นบทเรียนที่สามารถสอนเราถึงความผิดพลาดต่างๆได้ เรียนรู้จากมันครับ แต่อย่าตกเป็นทาสของมัน ผู้เขียนบอกว่าไม่มีใครคนไหนที่มีความสุขเพราะจมอยู่กับความผิดพลาดความล้มเหลวเมื่อครั้งอดีต เมื่อเรามัวจมกับอดีตครับ เราก็กำลังทำร้ายปัจจุบันและอนาคตของเราไปด้วย และอาจจะเป็นไปได้ว่าเราก็กำลังเอาอดีตมาทำร้ายคนที่เรารัก หรือคนที่รักเราได้เช่นกัน รู้จักปล่อยวางอดีตลงบ้างครับ เรียนรู้มันก้าวเดินหน้าต่อไป เราจะประสบความสำเร็จไม่ได้เลย หากเรายังมัวจมอยู่ในอดีตด้านลบๆที่เคยเกิดขึ้น เรียนรู้จากมันอย่าตกเป็นทาสของมัน ใช้อดีตในทางที่ดี เอามันเป็นแรงผลักดันให้เราก้าวไปข้างหน้า เราเป็นในแบบที่ดีขึ้นได้เสมอ อนาคตของเราจะเป็นแบบไหน ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจในปัจจุบันวันนี้ของเรานะครับ นี่คือเหตุผล 5 ข้อครับที่ผมรวบรวมนำมาฝากคุณฟังว่า อย่าเป็นคนยอมแพ้อะไรง่ายๆ หากเราสู้ต่ออีกนิดพยายามอีกหน่อย อดทนอีกสักตั้ง เราอาจจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราก็ได้ สรุปกันอีกครั้งนะครับในตอนนี้ เหตุผล 5 ข้อที่เราไม่ควรเป็นคนที่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ เหตุผลข้อที่ 1 คือความสำเร็จไม่ได้เกิดจากการลงมือทำแค่ครั้งสองครั้ง เพราะความล้มเหลวความผิดพลาดความผิดหวัง มันคือสิ่งที่บอกกับเราว่า เราควรจะต้องพยายามให้มากขึ้นอีกนิดนึง ลงมือทำตั้งใจให้มากขึ้น และเรียนรู้จากความล้มเหลว และทำมันให้ดีกว่าเดิม เหตุผลข้อที่2ครับไม่มีคำว่าง่ายสำหรับความสำเร็จ เพราะความยากลำบากความล้มเหลวจะมาก่อนความสำเร็จเสมอ ความสำเร็จไม่ได้มากันง่ายๆครับ และความสำเร็จนั้นจะเลือกอยู่กับคนที่เหมาะสม เหตุผลข้อที่3ครับอาจจะเป็นเพราะว่าเรายังไม่ได้ลองทำในสิ่งที่เหมาะกับเรา อย่าเพิ่งด่วนตัดสินว่าตัวเองคือคนล้มเหลวไม่เอาไหนครับ แต่มันอาจจะเป็นเพราะว่าเรากำลังเอาตัวเองจมอยู่กับสิ่งที่เราไม่ถนัด อย่าเพิ่งยอมแพ้กับชีวิตของเราครับ ชีวิตไม่ได้มีทางเลือกเดียว สิ่งที่ไม่ใช่มักจะเป็นบันได พาเราไปเจอสิ่งที่ใช่ได้เสมอ เหตุผลข้อที่4ครับ พลังใจสำคัญกว่าความสามารถ เพราะความสามารถของเรานั้นพัฒนากันได้ แต่ในเรื่องของพลังใจที่มาจากภายใน เราต้องปลุกมันขึ้นมาเอง การมีพรสวรรค์นั้นดีเยี่ยมครับ แต่ถ้าหากปราศจากพลังใจ มันก็จะพาเราไปได้ไม่ไกล และเหตุผลข้อที่ 5 ครับ อดีตไม่ได้กำหนดอนาคตของเรา อดีตคือส่วนหนึ่งของชีวิตของเราก็จริงนะครับ แต่อดีตไม่ได้มากำหนดว่าอนาคตหรือปัจจุบันของเราจะเป็นแบบไหน เราสามารถเป็นในแบบที่ดีขึ้นจากอดีตได้เสมอครับ ผมหวังว่าในตอนนี้นะครับจะสามารถเป็นประโยชน์ดีๆเสริมกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม The BookTeller ช่องน้อยๆช่องนี้นะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆคอมเมนต์ที่ทำให้ช่องนี้มีความรู้สึกที่เป็นสถานที่ที่ดูอบอุ่นมากยิ่งขึ้นนะครับ และทำให้สถานที่นี้เต็มไปด้วยผู้คนดีๆ ความคิดดีๆ ขอบคุณกำลังใจดีๆที่ส่งให้กันตลอดนะครับ นอกจากไทยแล้วก็ยังมีแฟนๆจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาวกัมพูชาเมียนมาอินโดนีเซียก็มานะครับ โอ้โห ขอบคุณมากจริงๆครับ แล้วพบกันใหม่นะครับคุณฟังครับในตอนหน้าผมจะนำสาระดีๆมาฝากกันอีกแน่นอน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆนะครับสำหรับในตอนนี้ สวัสดีครับ